นี่คือการเล่นซ่อนหาที่เราจะเป็นตัวโปเกมอนแทน ซึ่งผมได้ชวนเพื่อนอีก สาม คนครับมาเล่นด้วยกัน กติกาเริ่มต้นจะสุ่มผู้หา หนึ่ง คน และอีก สาม คนครับจะเป็นคนซ่อน ผู้หาจะได้เลือกโปเกมอนในตำนาน หนึ่ง ตัว แต่ผู้ซ่อนนั้นจะได้สุ่มไข่โปเกมอนแทน ในเกมนี้เราจะมีเวลาหาทั้งหมด สิบห้า นาที กฎเหล็กเมื่อผู้ซ่อนเห็นโปเกมอนในตำนาน อยู่ในระยะที่มองเห็น จะต้องพูดว่า bye bye เมื่อผู้ซ่อนถูกจับได้ จะถูกย้ายฝั่งเป็นทีมหาทันที แล้วใครกันครับ จะเป็นสุดยอดเซียนซ่อนหาที่แนบเนียนที่สุด map ที่สุ่มได้คือโซนา biome คนซ่อนมีสามคน คนหาคนเดียว คนหารอบนี้คือดังโงะเหมียวครับ
อืม
เย
โอเคค่ะ
เฮ้ย
้
ผมจะแหวกหญ้า
โอเค เฮ้ยผมผมเจอธรรมชาติแล้วหนึ่งโอเคน้องดีน้องดี
หุย
โอ้โห ไม่ก็ ตัวบาเลอร์
Hello
เฮ้ย
Monkey.
โอเค
วู โอ้ โอเคผมครบสามแล้วผมได้นะผมได้แล้วนะผมพร้อมแล้ว
โอเคผมพร้อมครับผมพร้อม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วบอกเลยน้ำหวานยากมาก
เฮ้ย ใช่เหรอ
มาไปครับสิบห้านาทีครับ
ลุย ไหน โอ้ตรงแถวนี้มีไฟก้อนด้วย
ผมก็เห็นไฟก้อนนะจะว่าไป
เอ้ย ใช่เหรอ
เออผมก็เห็นไฟก้อนนะผมเห็นร่างแรกมันด้วยนะ
ร่างแรกมันชื่ออะไรพี่
เออดักคลาครับ
อ๋อนึกว่าแบบมันยังไม่ไฟก็เป็นวอล์กก้อนก่อนวอล์กแล้วค่อย
แรก
ขอก้อน
ไฟ
เดี๋ยว
กูเหนื่อยใจจริงๆ
แล้วอะไร ละ
แย่มาก
ร่างสองพันเหรอ
อยู่ไหนนะ เอ้ย ใช่ ผม ผมก็เห็นนะร่างแรกเนี่ย แสดงว่าอยู่แถวนี้เหรอ
เคยคิดไหมว่ามันมามาอยู่ทุกที่อ่ะของของทั้งไบโอมอ่ะ
เออ ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันอยู่ถูกที่ว่ะ
แต่ผมยังไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
ผมเป็นโฮโอสีเหลือง
<laughs> ยังไม่เห็นเลยโฮโอ
นะ
มุมนี้วิวดีนะผมว่า
ผมว่าวิวดีเหมือนกันเลยพี่
เออ
เอ้ย วิวดีเหรอ วิวดีเหรอ
ไม่เจอใครเลยอะเหงามาก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาสักห้าทีเราจะมาบอกคำใบ้นะ
เออ ได้เลย ผมเจอไฟก้อนตัวที่แปดร้อยห้าสิบ
โอ้โห
เออ
วิ่งเร็วขนาดนั้นเหรอ
<laughs> ผมก็เชื่อซะด้วย
อุ้ยอุ้ย bye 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 bye
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเจอว่ะเฮ้ยมีเจอว่ะมีเจอว่ะ
อุ้ย ผมว่าแถวนี้แหละ
บอกแล้วพี่จะเป็นเจ้าป่า
โอ้ย เจ้าป่าเหรอ ผมว่าผมเห็น ผมเห็นปะวะ
เจ้าป่า
เจ้าป่า
จระเข้หรือเปล่าชาละวันเจ้าป่า
นี่แน่
ว้าย
เจอแล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเหรอ
ใช่ ใช่จริงด้วย <laughs> ผมเจอแล้ว เป็นอาร์บ็อก
เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งว่ะ
เฮ้ยเจอไวเลยอ่ะยังไม่ถึงห้าทีเลยนะ
เออ
จริงปะเนี่ยโอ
เฮ้ยมัน้หาเก่งว่ะ
เออ ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นี่เออ
เออ
เอ้ยมาเออแปลพักก่อนแป๊บหนึ่ง อะไรใครเล่นบูเบอร์ป่ะเนี่ย
เฮ้ย bye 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 bye
เอ้ย
เอ้ยไอ้แถวนี้เหรอ กูว่ามันใช่อันนี้เปล่าวะ
bye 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 bye
นี่ไงโดโด้ไง
เฮ้ยมันเจอไอ้เหี้ยมันเจอ
เฮ้ย
ไอ้ พฤติกรรมผมมันเหมือนมนุษย์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นแตกต่างคือมันมีไอ้บูบี้อยู่กับบูเบอร์เนี่ย
โถ่เอ้ย
พี่กวินพี่กวินปล่อยโปเกมอนหลับเหรอ
บ้าจริง
ไม่หลับยืนอยู่เฉยๆเลยอะ
แม่ง
เอาเหรอยืนเฉยๆนานไงโดน
เออ
แล้วเราไปซ่อนไหนอะเรา
ผมอยู่
เออ
มีน้ำอยู่ใกล้ๆอ่าเป็นไงผมใบให้ด้วย
อ้าว
มี
มีน้ำอยู่ใกล้ๆเหรอเฮ้ยน้ำโคลนหรือว่าน้ำใสวะ
อยู่ไหน
น้ำโคลนน้ำโคลนพี่น้ำโคลนน้ำโคลน เฮ้ยเอ้ย bye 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 bye
เราเปล่า วะ
bye bye นะ bye bye นะคุจิกิลูเกีย
ลู
อ้าวผมอีกแล้วเหรอ
ลูเกียเหรอเดี๋ยวนะ ไหนดูซิ
ไอ้นี่เปล่าวะ
อ้าไม่นะ ไม่ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เลย
เฮ้ย
และไอ้แค่เมื่อกี้แม่งเดินแบบแม่งยูเทิร์นวนหนีด้วยนะ
เออคุณต้องเรียนรู้พฤติกรรมโปเกมอนป่านะคุจิกิลูเกีย
เนี่ยเจอแถวๆเนี้ยอ้าวจ้า
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย bye bye เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นใครแตกนะ
ไอ้
bye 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 bye
แม่งเอ้ย
เอ้ยแมงมุมตัวนี้ปะเนี่ย
โห bye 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 อ้า
ตัวนี้ปะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วเจอแล้วนี่
จบแล้ว
จบละ
ดังโง่ชนะนี่ว่า
เย้
เอาไวมากเลยอ่ะ
ก็ไม่ยากเท่า
เออโคตร
ทำไมมัน
ไหร่
ไวอ่ะอ่ะต่อไปเป็นตาของฟอร์ดี้ครับ
เฮ้ยโอ้สบายอย่างงี้ชิว
เอ้ย
Not bad. Ooh, that's kind of small.
เอ้ย ไอ้ไข่ผมออกมาตัวหนึ่งแต่ใช้ไม่ได้แม่งเป็นชายนี่
เฮ้ยพี่มันท้าทายดีนะพี่เราต้องเอาเดี๋ยวพี่
เออว่ะ
อ๋อ โอ้ น่าจะเนียนได้นะ
ปึ้ง ป๊าด ไอ้น่าสนใจตัวแรก อุ๊ย <laughs> เฉย เอ้ย <laughs> เอาจริงดิ เนียนอยู่นะของผมอะ
โอเคผมพร้อมแล้ว
โอเคผมพร้อมแล้ว
ผมพร้อมแล้วนะแต่ตัวผมเนี่ยจับโคตรง่ายเลย
หรอมันดูง่ายเหรอ
มันมันง่ายอ่ะ
อ่ะโอเคมาสามสองหนึ่งไป
ไปแหวน
ผมบอกเลยว่าผมเนียนมากผมเนียนมาก
บอกเลยว่าผมตัวแร
แต่ว่าไม่สุกถ้าสุกต้องแบบมีเดียมแร
อ๋อเหรออ๋อ
เดี๋ยว
ตัดตัดหัวมันนะตัด
เองเอ้ย
จับมันตัดหัวเนี่ย
<laughs> เอ้ยคุณอยู่ใกล้ผมนะคุณคุณบูธ
ไซส์เหรอ
จริงเหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่ผมอยู่แถวนั้นแหละ
เฮ้ย
ไม่เจอใครเลยทุกรอบเลยกูเหงาตลอดเลยเนี่ย
พี่พี่ไม่ต้องห่วงพี่รอบ
ทำไมกูเลือกที่เหงาตลอดเลยวะ
เอ้ยผมว่าผมเจอแล้วล่ะผมเจอใครอยู่ตรงนี้หนึ่งคน
อุ้ยอุ้ย bye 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 อุ้ย bye bye
อืม
อุ้ยอุ้ย bye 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 bye
ผมมีข้อเสนอผมจะให้ dango หนีถ้าบอกว่าพี่บูธอยู่ไหน
เฮ้ยขายเพื่อนว่ะ
เอ้ย ได้เหรอวะ
มันอยู่แถวนี้กันเนี่ยแหละ <laughs> ไปไหนแล้วนะไปไหนแล้วนะเมื่อกี้
เฮ้ยมันคาใจ
เอ้ยมันไปไหนแล้วนะ
นี่ผมออกหา ผมออกหาคน
พี่ออกหาแทน
เอาหาคนหา
กูหาคนหาแล้วเนี่ย แม่งเหงาจัด
เล็ก
เดิมที่ต้องเป็นทีมสอง
เฮ้ยผมเจอคนคนเจอกันจ้าเอ๋วันนี้
อ้าวเฮ้ยรู้เลยว่าใครเป็นใครเนี่ย
ชัวร์ไอ้นี่ ไอ้ไอ้นี่มนุษย์ชัวร์ ไอ้นี่มนุษย์ชัวร์หน่อยแน่
อุ้ย bye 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 bye
แหนนายไม่เนียน
ตอนนี้คือแบบคนหาน่าจะเจอง่ายนะแต่คนซ่อนแม่งเจอกันเองก่อนแล้วอ่ะ
จริง <laughs> จริง
เห็นแบบพุ่งพุ่งมาแต่ไกลเลยอ่ะ
มันวิ่งมาแบบว่าแม่ง กินกระทิงแดงมา
ตอนนี้เราอยู่ใกล้กันมากอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าบูธมันวิ่งไปแล้วแบบเจอเจอคนหามันคือแบบว่า
ตาย
วิ่งไปให้เขาเชือดเลย
ทำไมผมไม่เจอคนเดียวอ่ะ
เฟรมมันอยู่ผิดแมปเปล่าวะทำไมผมไม่เห็นมันเลยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมผมว่าผมเจอดังโง่เฮ้ยกูว่าผมว่าผมเจอดังโง่
ฮะ
ใช่เหรอ
ไหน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 
เฮ้ยใช่เหรอวะ
ไหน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 
ใช่ป่ะใช่ป่ะเอาเชี่ยมันตีกู
อ้าว
ไม่ใช่
ตายเลย
อ้าว
เอ้า
โดนม้าตีแล้ว
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
ไม่ใช่
เปลี่ยนเลยแล้วกันเอาเป็นตัว shiny นี่แหละ ที่บอกเป็นตัว shiny
เอ้ยเด่นเด่นตอนนี้ผ่านมาจะหกนาทีแล้วนะฟอร์ดี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
เออ
พี่พี่อย่าเพิ่งบูบี้ผมผมพยายามอยู่ฉันพยายามแล้ว
เอ้ยไปไหนแล้วนะ กีฟาวดี้แบบบินรอบผมอะ
อยู่ไหน
เขาไปไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้หายไปอีกแล้ว
โอ้โหดูคำพูดคำจามันแบบชวนให้รู้สึก
เขาดองแดงดองแดงอยู่เนี่ย
งั้นเหรอ
น้ำหวานแม่งเป็นคนหาแล้วจังหวะเนี้ย แม่งเจอตลอด
เดินบินได้อยู่ด้วย
<laughs> คุณผมต่อให้คุณเลยนะผมไม่ได้มีตัวเดียว
เฮ้ย เฮ้ยนี่ตัว shiny เฟรมต้องหาให้เจอ ตัว shiny นี่เด่นชัดมาก
โอ้ยมันเจ็บปวดมากเลยมันโดนแบบ bye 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 bye
วิเขาหายไปอีกแล้ว
นี่แน่นี่แน่วอลคอน
ไม่เสียงแล้ววะ ไม่เสียงแล้ววะ
สงสารฟาวดี้
ไอ้เหี้ยบ๊ายบาย
อุ้ย
อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ตกใจเลยเมื่อกี้
เฮ้ยตกใจแปลว่าอยู่ใกล้มาก พี่อย่าเพิ่งบูบี้ผม
เมื่อกี้แบบเสียงเสียงเสียงแบบปั้งแบบว่าคือมันคือเสียงโจมตีอ่ะไอ้เหี้ยระยะเผาขนนะแล้วก็เดินผ่านพี่ไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวพี่อะไรจ้าแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
ผมยังอยู่ที่เดิมนะผมอยู่ที่เดิมนะ
มาถึงเวลาของหมาดมกลิ่นแล้ว
ดูเขาต่อให้ด้วย
อุ้ย bye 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 bye
แม่
bye bye
ได้
น้ำหวานแม่งเจออีกแล้ว
พี่
โอ้ผมเห็นทั้งหมาเห็นทั้งหนอนดำเนี่ยตอนนั้น
เห็นทั้งหมาเหรอ
หมา
ไหนส่องตรงไหนบ้าง
ขอสาเชีย
ไอ้
ไหนดูดิ
เชี่ยเราอยู่เซิร์ฟเดียวกันปะวะกูไม่เจอใครเลยเนี่ย
อุ้ยโอ้โห โอ้โห เฉียดผมไปอะเมื่อกี้หมาหมาสีฟ้า
หมาสีฟ้าพี่
อุ้ย bye bye bye
โอ้ยนี่ไงพี่มันนอนอยู่ตรงนี้พี่
bye
ใครใครมันนอนไหน
โอ้โห นี่นี่นอนอยู่ในพุ่มนี้นี่
เอาแยะไอ้ย่าต้องพูดเหรอ
โอ้โห
ผมต่อให้เลยอะเนี่ยผมสี่ตัวเลยนะ
ตัวโอ้โห นี่ ตัวเลยนะ
เองเอ้ย
พี่บูธพี่เจอพี่กวินนี่ใช่ไหมผมจำได้ไป
เขาเปลี่ยนตัวหรือยังเลยไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แถวแถวนี้แหละแถวแถวนี้แหละ
ใบให้เลยว่าสีทองอารามแบบพรีเมียม
โอ้ อาลาแบบ
สีทองอะไรพรีเมียมตัวอะไรวะ
สีทองอาราบิ
พี่เลือกแต่แต่ละอันคือแบบแม่งไม่เคยเจอใครเลยอ่ะเหมือนเหมือนเล่นอยู่คนเดียวในเซิร์ฟเนี่ย
เอ้ยพี่กวินแม่งสุดยอดนักซ่อนแอบเลยว่ะ
ไม่อยากเจอคนไงกูเหงามากแล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่ไม่เจอใครสักคน
เอะ
นี่คือกำลังวิ่งไถ map เนี่ยเหลือเวลาสองนาที
โอ้โห ซ่อนเงินเมียยังไม่เก่งขนาดนี้เลยเนี่ย
วะ
ฮะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีเสียงเท้า
แย่แล้ว
<laughs> แล้วเสียง
เฮ้ย bye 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 bye
เอ้ยพี่แถวแถว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แถวแถว stadium เลยแถวแถว
เจอใครเจอใคร
เฮ้ยเฮ้ย
stadium เจอใครอ่ะ
เอ้ยแสดงว่าแถวนี้แน่เลย
เฮ้ยเจอสองสอง bye bye เลยสอง bye bye เลยมันเลื้อยมันเลื้อย
มันเลื้อย
เฮ้ยเจอสามเจอสามโอ้โห
อุ้ยมันเลื้อย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้มีหมาตัวหนึ่งด้วย
ข้างล่างเหรอ
ผมมั่นใจว่าอยู่ข้างล่างแหละ
อยู่ไหนแล้ววะ
เขาบอกตัวสีทองสี shiny อ่ะ
เฮ้ยเจอเจอหนอนเจอหนอนหนอนดำหนอนดำ
เจอหนอนดำ
หนอนดำหนอนดำอยู่ไหนวะหนอนดำอยู่
หนอนดำ
ตรงนั้นกันเนี่ย
bye bye ครับพี่
เจอหนอนดำแล้ว
เฮ้ยหมาวิ่งผ่านหมาวิ่งผ่าน
เขาเห็นอยู่ตรงนี้เหรอ
อุ้ย
พี่ใน
เฮ้ย
หมาวิ่ง
รูนั้น
นกมานกมา
ผ่าน
มาหากูเถอะ
เฮ้ยอะไรวะ
ไปทางนั้นทำไม มาหากูเถอะ
มันอยู่ในรูปะวะ
พวกพี่อย่าทิ้งผม
อุ้ย อุ้ยข้างในนี่เปล่ามันทองทองมันอยู่ข้างในอะทองทอง
สวัสดีคุณนกไอ้คุณนกยืนบนพื้นแหละ
ใช่ผมผมเข้าไปไม่ได้มันต้องอยู่ข้างในแน่เลยว่ะ
เขาไม่ได้อ่ะ
ผม
หมาหมาเข้าไปดิหมา
ผมจะ
หาเขาไม่ได้
เฉลยได้ไหมไม่ใช่ตรงนั้น
อ๋อ
ออกมา กูทำอะไร
ดูดิคน
โอเค
กัน
คนหาคนใบ้อ่ะ
ไม่ใช่มันโถไอ้โอ้แม่งวิ่งมาเป็น นกกระจอกเทศเลยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยวผมจกรอเลยผมจกรอเนี่ย
อีกนิดเดียว อีกนิด
ไหน
มันต้องอยู่ใน
เดียว
วะ
พุ่มพุ่มแถวนี้แหละ
ผมดูพี่กวินดีใจมากที่หาคนเจอ
เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้โหแม่งโคคาโทริมอนกูบอกเลย
ไหน
โคคาโทริมอน โคคาโทริมอนเจอยัง
ไหนวะ
โคคาโทริมอน โคคาโทริมอน
ไหนวะ
ไหนวะ
ไอ้นี่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่
เฮ้ย อันนี้ผมต้องบอกหรือยังมันมันเดินผ่านแบบสองเซนติเมตรอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
ยังไม่เอาไม่เอาผมผมคาใจต้องหาให้
เวลา
ราคาใจอ่ะหาอ่ะ
เจอ
เฮ้ยมันคาใจว่ะมันคาใจว่ะ เฮ้ยโคตรหาโคคาโทริมอนแม่งเหมือนเป๊ะเลย
ไม่ ลองลองคิดดู มุมเนี้ยเขาเขาเขาเห็นเราใช่ไหม
พี่พี่ พี่พี่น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 ี่
เห็นเห็นชัดเลย
อะไร
นี่
ไหน
นี่แหละนอนอยู่เนี่ย
ไหน
ตรงนี้เลยพี่
ไหนวะ
อ๋อนี่ไง
ไอ้ยาเนี่ยนะ
ไอ้
โค
ไอ้
โอ้โ
คาโทริ
โคตร
ห
มอน
เนียน
ไอ้ยา
เฮ้ยใช้นี่ด้วยนะ
มันกินมันกลมกลืนกับพื้นอ่ะ
โห คือมันกลืนกับพื้นจริง
พื้นเหลืองพื้นเหลือง
ต่อไปเป็นอ่ะกุ้ยกุ้ยเป็นคนหาครับ
หมดแรง
โอเค
อ๋อ
เอาตัวอะไรไปหาดีว่าต้องเป็นตัวที่แบบยิ่งใหญ่
โอ้ โอ้มีตัวนี้เหรอเนี่ย
และอุ้ย โอ้โหจริงๆเนียนอยู่นะตัวเนี้ย อุ้ย <laughs> อ่ะตัวสุดท้ายผมอุ้ยมาผมได้แล้ว
โอ้ my god โอ้โหตัวนี้มันกลมกลืนกับธรรมชาติมากๆผมได้อะไรวะเนี่ย โอ้ อุ้ยสุดยอดโอ้ my god ว้าว
มันได้อะไรวะ
ผมไม่ค่อยกังวลเรื่องของพี่กวินหานะเพราะรอบที่แล้วพี่กวินพยายามหาทั้งเกม
แม่งไม่มีไม่มีใคร ไม่มีใครเจอกูสักคนพร้อมพร้อม
อ่ะ
มา
เริ่มนะ
พร้อมพร้อม
สามสองหนึ่งมา
ผม
โอเค
เดี๋ยว
ไป
ผมใจดีกลัวพี่กวินหาไม่เจอผมบอกใบ้เลยผมเป็นโปเกมอนสองหัว
โอ้โห
ไง
ถ้าโดโดกูยากเลยทีเนี้ย
<laughs> ผมเป็นโปเกมอนกี่หัววะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทำไมหัวมันเยอะจังวะตัวอะไรวะ
ผมบอกเลยว่าผมซ่อนไม่มิดแต่ตูดโผล่อะตอนเนี้ย
โอ้ยไอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย bye bye เหรอ bye bye เหรอตัวไหนตัวไหนตัวนี้หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย bye bye แล้วไปไหนวะ
ไม่ก็อันตรายอ่ะไม่วิ่งชนแล้วเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้หรือเปล่า เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้สองหัวใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เว้ย
ผม
เฮ้ยเขาหายไปแล้วว่ะเขาหนีอย่างไวเลยว่ะ
วิ่งนะผมวิ่งหนีละ
<laughs>
นี่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเอ้ยมันโผล่มาข้างหน้าได้ยังไงวะ
เฮ้ยเนี่ยพวก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ้ยพวกคุณทำให้โดโด้เดือดร้อนเนี่ยฆ่าไปหลายสิบตัวแล้ว
ไม่คือเมื่อกี้เขาวิ่งมาข้างล่างแล้วเราก็วิ่งสวนกลับไปนั่นอยู่โผล่มาข้างหน้าเราเฉยเลย
เฮ้ย
ยังไม่เห็นใครเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาอยู่ตรงเขาอยู่ตรงโคนน่ะโคนแบบใหญ่ๆเลยด้าน
<laughs> โอ้
เฮ้ย
ล่างอ่ะ
ชิบหายก็ใกล้ผมผมก็อยู่ใกล้โคนว่ะ
เออผมก็อยู่ใกล้คน
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ผมหกหัวผมหกหัว
มันตู่บ้า
สอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย bye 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 bye
อะไรวะ
เฮ้ย
bye
เฮ้ย เฮ้ย
เขาเลยเขาเลยไปแล้วอ่ะอุ้ยผมเห็นผมเห็นเอ้ยผมเห็น bye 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 เนี่ย bye bye
เฮ้ยน้ำหวานมัน bye bye ตลอดเลยวะ
เดี๋ยว bye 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 เดี๋ยว
เฮ้ย
bye bye
เฮ้ยมันยัง bye bye อยู่เลยอ่ะเอ้ย ใครซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ในรังเอ้าเชี่ยลูกนกตายในรังตายคารังเลย
ไปตีลูกนกเฉย
มันมันหลับอยู่ในรังอะ
ผมอุตส่าห์เลี้ยงของผมมาตั้งนาน
เนี่ยน้ำหวานทำให้ลูกนกตายนะ
อุ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมก็เป็น
เฟรมมันไปไหนวะ
อุ้ยบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ว่ะ
bye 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 เออเอาเขาไป
ไม่ใช่
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยหลบอยู่ไหนมันต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
อุ้ย ผมเจอพ่อตัวเองด้วยอ่ะ
เฮ้ยแอบแอบยืนนิ่งหรือเปล่าอ้าวจระเข้เดือดร้อนจระเข้เดือดร้อน
จระเข้เดือดร้อน
จระเข้ตายเฉยเลย
<laughs>
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้กวินตีพ่อผมไปแล้วอ่ะ
เขาหาย
เฮ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้จะเดินตามพ่อไปเมื่อกี้หกนาทีแล้วหกนาทีแล้ว
หกนาทีว่ะ
เนี่ยผมเห็นตลอดเวลาเลยเนี่ย
เดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่
ไปใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยหรือว่าม้าลายม้าลายเด็กม้าลายเด็กไหม
เขาแบบเขาทำร้ายเด็กในรัง
ม้าลายเด็กไหม เฮ้ย จระเข้มานี่เลย
เอ้ยเชื่อเลยจระเข้
หืม หืมเฮ้ยจระเข้มาอีกตัวมา
อุ้ยใกล้มากเลยใกล้มากเลย
อืม เฮ้ยมาลายอีกตัว
อุ้ยเด็กเด็กเกิดใหม่แล้วเนี่ยเด็กเกิดใหม่แล้วเนี่ย
มาเฮ้ยเชี่ยผมฆ่าทารกไปเยอะมากตอนนี้ แม่งเอ้ย
คุมกำเนิดแล้ว
สีเขียวเลยแวบ
เขาเขาตีเขาตีแบบ เขาตีแบบไอ้นี่เลย
ล้างเผ่าพันธุ์อ่ะ
กูฆ่าเด็กตลอดเลย
โอ้ยเขาเขาเขาฆ่าเด็กอีกแล้วโอ้ยเขาฆ่าแม่ด้วย
แม่งเอ้ยเอาทั้งครอบครัวเลยแหละ
ทั้งครอบครัวเลยโอ้
เฮ้ยตัวกิ้งขี้หรือเปล่า
เขาเขาแทบจะเหยียบผมเลยเมื่อกี้เขาเลยไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าคุณอ่ะคุณใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ มันเป็นตัวแถวนี้แหละ
ผมตูดโผล่เนี่ยตอนนี้ตูดโผล่
เอ้ย ผมเห็นแล้วเออรู้แล้วผมเห็นแล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะเห็นเห็นแดงโก้เหรอพี่
ตูดโผล่เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วใช่แล้วโอ้รู้แล้ว
เอ้ยผมผมว่าเหมือนมีใครมาเดินใกล้ผมเมื่อกี้ที่เป็นสัตว์
อ๋อ
ที่เป็นจระเข้ปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมอยู่ด้วยได้ปะ
เฮ้ยอย่าไปบอกว่าจระเข้
ไอ้เคอยู่ไหน
ไอ้เก๋อยู่ไหน
ไอ้เคแน่เลย
แถวแถวนี้เลยแถวแถวนี้เลยแถวนี้
โอ้โหนกแม่งตายไปเยอะมากตอนนี้
โอ้ยใกล้ใกล้มากใกล้มากมันมีจระเข้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้ชัวร์แถวนี้ชัวร์แถวนี้ชัวร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าหนีอย่าหนี เฮ้ยมันต้องมีสักตัว เฮ้ยเฮ้ยกระทิงแปลกๆนะกระทิงแปลกๆนะทำไมกูหาไม่เจอ อยู่ไหน ไม่ฆ่าซะดีๆ
ใกล้
นี่
แต่แต่ผมว่ามีคนรู้
รู้นะอยู่แถวเนี้ยรู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้นะรู้นะ
ผมมองหน้ากับ ผมมองหน้ากับบูธแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
ไอ้
มันหลบอยู่ไหนวะ
ตูดผมโผล่อะหกหัว
ไหนดูสิ ไอ้มนุษย์คนไหนมันแอบสื่อสารกัน
อุ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วทำเหมือนสื่อสารกันเหรอ
เนี่ยอุ้ยบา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 ยใกล้มากเลยอ่ะใกล้มาก
เฮ้ยพี่ผมโดนน็อกสามรอบแล้วอ่ะ
งั้นเปลี่ยนเป็นคนหาไหม
ได้ถือว่าไปช่วยพี่กวินด้วยแต่ผมเห็นพี่แล้วเมื่อกี้บอกแค่นี้แหละ
เออมา ฮะไอ้ย่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอเอ้าใช่ป่ะ เฮ้ยผมเจอผมผมเจอกระทิงชายนี่แล้วผมตีมันตาย
อะไร เอา
จริงผมเจอชายนี่ในป่า ผมนึกว่าแบบเจอมนุษย์แน่ๆแต่แม่งเสือกไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
แม่งเลยกูเจอชายนี่ก่อนเจอคนอีกอะ ไหนวะ
พี่บูดโคตรแย่ ที่ที่บูด คตรแย่ เอ้า เอ้า มีคนขีดเมื่อกี้
เฮ้ย
เหรอ โอ้แดง
แถวนี้ใช่ไหม
โอ้ย ไอ้ใครตีเนี่ย
อ้าว อ้าวอยู่เฉยๆมีคนตีอ่ะโดนตีเหรอ
มันต้องอยู่
เอ้า ใช่ มันโดนแม่มันตี ผมโดนจุด
เอาเปลี่ยนจุดเกิดกูยากกว่าเดิมอีก
อุ้ย bye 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 bye
เฮ้ยมี bye bye แล้ว
บายบายใคร
ทำไมมันไวจังเลยวะ
bye bye คนที่ตัวฟ้า
ไหนวะแต่ผมรู้อยู่ว่า
เอา
Dango อ่ะร่างไอ้ร่างต้นอยู่แถวนี้เพราะว่าเมื่อกี้เห็นอยู่
แม่งดักเลยพี่ว่า
เออแต่ดักไม่ทันนะดิ
มันหลบอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงผมเจอดังโง่แล้วผมเจอดังโง่แล้ว let's go
เฮ้ ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จระเข้มานี่เลย เผยตัวออกมา เฮ้ยใครวะนี่สองตัวเลยใช่ไหม
นี่นี่นี่ผม
อ๋อไทเลสื่อนี่ไงเออไทเลสื่อไทเลสื่อกับจระเข้โอ้โ
เจอสองคน
หน่อยแน่มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
ห
โอ้โหแม่งตัวกระจิ๋วเดียว
หกหัวไงหกหัว
อ๋อเออว่าหกหัวเออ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 
อ่าปาปาปาอ่าต่อไปรอบนี้ผมเองครับเดี๋ยวผมเป็นคนหา
ตุ๊กตุ๊ก
มังคิง
อุ้ย โอ้โห ธรรมชาติกลมกลืนอยู่นะอันนี้ อุ้ย <laughs> ตึง โอ้ my god เอาจริงเด้ยาก ยากละผมรอบนี้
เฮ้ยแหมสวยเชียร์แต่ตัวใหญ่ไปหน่อย
Hi.
เฮ้ยตัวเดียวกับน้ำหวานว่ะ
เออ
โอ้โห
อุ้ยโอ้ my god ไอ้น้องตัวนี้น่ารักมากเลยมันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรเดี๋ยวจะหางถูก
ไม่เป็นไรผม search Google ก็ได้
เล่นตัว
<laughs> ไอ้ตัวนี้อีกแล้วเหรอ โอ้ เฮ้ยต้องเลือกแล้วเหรอวะตัวที่ชอบกับตัวที่ซ่อนเนียน
อ่ามามามาพร้อมแล้วนะมา
whenever you
สาม
โอเคพร้อมพร้อม
ready
สองหนึ่งมา มาพร้อมวิ่งล่าเนื้อ โอ้ยโอ้ยไอเวนตาย
โอ้
เอ้า
โหพี่เอนเต้มันอ่อนจังอ่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นซาเทียนดีกว่า
ผมมั่นใจว่าถ้าบูธเห็นผมอะแม่งยังบินลงมาแบบ
บินลงมาเลยเหรอ
มาจับกูตัวแรกเลย เด่นจัดจัด
ตัวแล้ว
นี่มาล็อกขอบเลยอะ ต้องเห็นบ้างแหละ
เออผมไม่จำเป็นต้องซ่อน
เฮ้ย bye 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 bye
อะ
bye bye bye
อืม
bye bye แล้ว bye bye
เฮ้ย bye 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 bye
เฮ้ยเพียบเลยตรงนี้ตรงนี้
อยู่ตรงนี้สองคนเลยเหรอวะ
เออ
เฮ้ยเขาเขาเริ่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พ่อพันธุ์แล้วอ่ะ
เออ ไม่ได้แล้วขวางทางผมไอ้นี่ปะวะ
ใช
ไม่ใช่
เฮ้ย
่ไม่ใช่พี่ยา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 
ล่าล้างเผ่าพันธุ์กระทิง้แล้ว
ไอ โอ้เกือบแล้วเกือบเกือบแล้วใกล้ผมละใกล้ผมละ
อืม
ส่องส่องพงหญ้าแป๊บหนึ่ง
เขาบอกว่า bye bye เนี่ยห้ามโกหกนะแต่คำอื่นนะไม่เกี่ยว
เออ
เฮ้ย
อ๋อโอเคโอเค
อยู่ในระยะนี้เหรอ
เขาหายไปจากหน้าจอแล้วอ่ะ
เออหายไปแล้วอ่ะพี่
ไม่อยู่ในระยะนี้เหรอวะ
บูธผมอยู่ในกระแสอยู่
อยู่พี่อยู่ในกระแส
กระแสเลือดเหรอ
สบายมากเลยตอนเนี้ย
พูดอีกคำหนึ่งคือรู้เลยอ่ะพูดพูดอีกคำหนึ่งคือรู้แล้วอ่ะ
บอกเอ้ยเจ้า
<laughs> ไม่อยู่ด้านบนเหรอ
ธรรมชาติมันอันตราย
อุ้ย bye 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 bye
จังวะ
ฮะ
bye bye
อ้าว ฝูงคนเดี๋ยวนะ
บูธผมอยู่ในพื้นที่เปิดโล่ง
เปิดโล่งเลยเหรอ
อุ้ยเขาหายไปอีกแล้วอุ้ย bye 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 bye
เอ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย
นี่เหรอวะไม่ใช่
บูธผมอยู่ในกระแส
กระแสไหนวะเนี่ย
ใจเย็น อยู่ในกระแส
กูอยู่ในไข่เจียวอ่ะกูอยู่ในไข่เจียว
ไข่เจียว
อ๋อปูอ่ะปู
เอ้ย ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
อ๋อปูตัวนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใช่เฮ้ยชัวร์เฮ้ยมันมันใช่ว่ะมันใช่โอ้โห
ใช่ ใช่เลยใช่เลยพี่ใช่เลยโอ้โหสี
โอ้โห บอกเลยบูธของของเฟรมยากมาก บูธสู้ๆ
ยากจังวะ
เขารู้แล้วปะเนี่ย
เดี๋ยวนะจริงๆผมเคยมีความคิดว่าตัวเองอ่ะเคยอยากอยากอยากจะแอบอยู่ข้างในแต่กำลังดูพฤติกรรมมันอยู่ ไม่ใช่อ่ะ ยอมแพ้แล้วจากการกระแสเลือดมาหนึ่ง
เนี่ยตรง
พี่ขึ้นไม่ได้เว้ยพี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่พี่พี่ขึ้นไม่ได้
อ๋อ พี่ผมเข้าใจผมเข้าใจพี่พี่ต้องหาพี่ต้องหาเหลี่ยมที่มันแบบเหลี่ยมที่ความชันเอ้ยเอ้ย bye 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 bye
เอ้ย bye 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 bye
<laughs> ที่ ที่บูธมาตอนที่เขากำลังคุยกันเนี่ยโอ้โหขัดความสุนทรีหมดเลย
เอ้ย
ไหนวะ
เจอหรือยังเจอหรือยัง
พี่ พี่
แล้วกูตัวไหนอะ
พี่
อะไร
บู
โอ้ พี่
ไปแล้วกลับมา
ไปเถอะ
กลับมา กลับมากินไข่เจียวก่อน
<laughs> ไอเนี่ยนะ เอา
อุ้ยอุ้ย bye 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 bye
นี่อ่ะอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ
Target locked.
ไอ้นี่แหละ
Nope.
ไอ้ยังไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่
แองโก้อยู่ไหนวะอยากมีส่วนร่วม
ไอ้นี่เหรอไอ้เนี่ยสังเกตอยู่นานแล้วเนี่ย มันลุกขึ้นลุกลงอย่างเงี้ยเพราะไอ้ตัวอื่นมันไม่มีนอนไง <laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ้าวใช่
เฮ้ยตรวจพบว่ะ
ไหนไอ้ปู
ตัวเฟรมโคตร
อ่าไหน
อะไรวะ
ยากบอกเลยมันจิ๋วมาก
ช่วยช่วยบูทกัน จิ๋วมากเลยอะ
จริงเหรอ
เออ
ใช่
จิ๋วที่สุดแล้วอ่ะในบรรดาทุกตัวที่เราเล่นกันมาวันนี้อ่ะเฮ้ย bye bye นะ
เฮ้ย
bye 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 นะซาเชียนจัง
เออ
อ้าว
อุ้ยสายเชียนจัง
เฮ้ย
มันต้องซ่อนอยู่แถวนี้แหละไอ้จุดที่เล็กที่สุดเนี่ย
เฮ้ย
ผมอยู่ใกล้ ต้นไม้
โหต้นไม้หันมาซ้ายหันขวากูเจอต้นไม้ทุกที่เลย
เยอะชิบหายเลย
<laughs> ล่าเลย
เหลือสองนาที
เฮ้ยพี่ผมต่อเวลาให้อีกสิบสองนาทีเลย
ถ้าเกิดตัวมันเล็กจริงอ่ะเพราะว่าขามันต้องสั้น
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
วิ่งได้ไม่ไม่ไกล
อุ้ย bye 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 bye
โอเค
เฮ้ยแถวนี้แน่เลย
ระยะนี้เหรอ
ไอ้จิ๋วอยู่ไหน
พี่วิ่งผ่านผมไปเมื่อกี้อ่ะเอาง่าย
เฮ้ย
เหลือเหลือหนึ่ง
บู
จริงเหรอ
นาทีเองพี่ถ้าเหลือหนึ่งนาทีผมจะอยู่ในจุดที่เห็นง่ายที่สุดให้
ที่ไหนวะ
สามสิบวิ
เออ เอาเป็นว่าตอนที่พี่วิ่งขึ้นเขาไปพี่วิ่งกลับลงมาแล้วกันอุ้ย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 เอ้ยเอ้ยซาเชียนบ๊ายบายพี่วุฒิเจอกัน
เฮีย
ไหนวะโหยังไม่เจอทรายเชียนเลยนะเอาจริง
โอ้เดิน อืมไอ้จับแรด
นี่ไงเจอป่ะใช่ป่ะนี่ไงเจอหนูไอ้ไข่อะ
แรดเนี่ย สุดยอดพี่
ไอ้ใช่เหรอ
พี่ผมอยู่ในพื้นที่ที่แบบเปิดโล่งมากๆแบบ
ไอ้เหี้ยตายแล้วเนี่ย
ๆใคร
ไหนวะ
พี่พี่อยู่ผมอยู่ตรง Battle Stadium นั่นแหละ
Battle Stadium เหรอ
คือผมบอกเลยนะว่าผมผมไม่ได้ซ่อนเยอะด้วยนะพี่แล้วเมื่อกี้พี่วิ่งผ่านผมแบบผมผมวิ่งสวนเลยอ่ะ
โอ้โหแม่งไอ้ตัวเวน
<laughs>
<laughs>